จินตนิยาย อิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ลุ่มน้ำนำมาทา โดยสุชีพปุญญานุภาพ ลุ่มน้ำนำมาทา ตอนที่ 27 ทางสงบเย็น ชาวโสวรรณะสดชื่นขึ้นอีกวาระหนึ่งที่มีฝนตกมาช่วยหล่อเลี้ยงให้การกสิกรรมดำเนินไปด้วยดีและบรรเทาความขาดแคลนน้ำใช้น้ำบริโภคได้อีกด้วย การที่มหาชนพากันขุดลอกบ่อน้ำและลำรางระหว่างความแห้งแล้งก็เป็นผลดีอีกอย่างหนึ่งเมื่อฝนตกลงมาในภายหลังก็ขังน้ำได้มากขึ้นกว่าเดิม แต่ไม้ผลและไม้ยืนต้นอื่นๆที่ยังไม่ฟื้นคงเหี่ยวเหลืองแห้งตายไปก็มีมากซึ่งเป็นธรรมดาของสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นก็ย่อมตายได้ แต่จะช้าหรือเร็วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เสนาบดีชวนอัฏฐานิรัตน์ไปณเสนาสนะป่านอกกรุงพันธุมดีเพื่อนมัสการท่านพระธรรมรักษ์จิตตเถระ และเพื่อดูการจัดการศึกษาชั้นสูงทางพระพุทธศาสนาซึ่งทางราชการกรุงพันธุมดีสนับสนุนอยู่ในเรื่องความสะดวกด้วยปัจจัยสี่คือเครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่และเภสัช ในบริเวณเสนาสนะป่านั้นเงียบสงบมีเขตสถานศึกษามีเขตอยู่พำนับเป็นกุฏิน้อยๆห่างกันพอสมควร นอกจากนั้นยังมีเขตสำหรับภิกษุสามเณรผู้กำลังรอการคัดเลือกว่าจะให้ใครเข้าศึกษาได้หรือไม่ เสนาบดีมีความปลื้มปีติอย่างล้นเหลือเมื่อได้ฟังคำชี้แนะคำชี้แจงของท่านธรรมรักขิตตเถระว่าการคัดเลือกนั้นได้ทำกันอย่างไร ภิกษุและสามเณรผู้มาใหม่สู่สถานที่นี้ จะได้รับแจกเสนาสนะให้มีที่พักเป็นกุฏิน้อยๆไม่ปะปนกันก็จริง แต่จะต้องมาประชุมกันเพื่อซ้อมความเข้าใจก่อนเข้ารับการศึกษา กล่าวคือเบื้องต้นจะถามถึงความกังวลต่างๆว่าใครยังมีความกังวลเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยในเขตอื่นที่ตนจากมาบ้าง อันจะเป็นเหตุให้ต้องมีการไปไปมามาเป็นห่วงที่อยู่เป็นห่วงสิ่งของ ถ้ายังมีกังวลข้อนี้ก็จงกลับไปแก้ไขเรื่องราวให้หายกังวลก่อนแล้วจึงมา ประการที่สองใครยังมีความกังวลต่อสกุลคฤหัสถ์ผู้อุปถากบ้าง อันจะเป็นเหตุให้ต้องไปเยี่ยมเยียนติดต่อกับเขาอยู่เสมอถ้ายังกังวลข้อนี้ก็ต้องกลับไปจัดการอย่างไรอย่างหนึ่งจนแน่ใจว่าหมดกังวลแล้วจึงกลับมารับการศึกษาในที่นี้ ประการที่สามใครยังมีกังวลใจเรื่องลาภสักการะกิจนิมนต์ของชาวบ้านก็ควรกลับไปจัดการให้หมดสิ้นความกังวลในเรื่องนั้นก่อนมิเช่นนั้นก็จะต้องไปไปมามาไม่สามารถศึกษาจริงจังได้ ประการที่สี่ใครยังมีความห่วงใยหมู่คณะที่จะต้องไปมาเยี่ยมเยียนกันอยู่เสมอก็ควรกลับไปเยี่ยมเยียนกันให้เสร็จสิ้นเมื่อเข้ามาศึกษาแล้วจะไปไปมามามิได้ ประการที่ห้าผู้ใดยังมีการงานที่ค้างอยู่จะเป็นการแสวงหาจีวรก็ดีการทำจีวรก็ดีการบูรณะก่อสร้างที่อยู่อาศัยก็ดี ก็จงกลับไปทำการที่ค้างนั้นให้เสร็จสิ้นไปมิเช่นนั้นก็จะมีความกังวลใจมิรู้แล้วประการที่6ผู้ใดที่คิดจะเดินทางไปในแว่นแคว้นต่างๆด้วยจะเข้ามาเรียนทดลองด้วยก็จงเลือกเอาข้างเดินทางไกล จะมาศึกษาเพียงชิมรสดูแล้วจาริกต่อไปอีกก็จะไม่ได้ผล ประการที่7ใครยังมีญาติพี่น้องที่ต้องห่วงใยอยู่ก็จงพบปะกันตกลงนัดหมายกันให้ดีก่อนว่าจะไม่ให้มีการเกี่ยวข้องวุ่นวายในขณะเข้าศึกษาถ้าไม่สามารถตัดความกังวลเกี่ยวข้องได้ก็อย่าเพิ่งเข้ามาสู่สถานที่นี้ ประการที่8ใครมีอาพาธเรื้อรังเป็นเครื่องกังวลใจก็จงแสวงหายาหรือแสวงหาแพทย์เพื่อบำบัดโรคภัยนั้นก่อน เพราะสถานที่นี้มิใช่ที่อยู่สำหรับผู้ป่วยไข้แต่ถ้ามาอยู่แล้ว จึงเกิดการป่วยไข้ขึ้นก็จะให้แยกไปอยู่เสนาสนะอื่นที่จัดไว้ต่างหาก ประการที่9ใครยังมีความกังวลใจจะศึกษาคัมภีร์พระพุทธวจนะหรืออรรถกถาคือคำอธิบายหมวดหมู่นั้นหมวดหมู่นี้ก็จงศึกษาให้เรียบร้อยก่อนจึงมาสู่สถานที่นี้เพราะในที่นี้มิใช่สถานสลับท่องบนตำราแต่เป็นสถานศึกษาภาคปฏิบัติอบรมขัดเกลาจิตควบคู่กันไปกับคำสอน ประการที่ 10 อันเป็นข้อสุดท้ายเกี่ยวกับการสอบสวนเรื่องความกังวลใจ ผู้ใดมีอำนาจมีฤทธิ์ยังอยากแสดงฤทธิ์แสดงอำนาจจิตให้ผู้อื่นเห็น จะได้ตื่นเต้นเคารพนับถือ ก็จงไปอยู่ที่อื่น เพราะสถานศึกษาแห่งนี้ไม่ต้องการให้ผู้กังวลใจ อยากให้มีคนเคารพนับถือเพราะฤทธิเดชของตนเองเข้ามาปะปนอยู่ อันจะพลอยให้ความกังวลใจติดต่อไปถึงผู้อื่นด้วย นอกจากนี้ได้มีการซ้อมความเข้าใจกันเป็นข้อๆอีก กล่าวคือข้อแรก การเข้ามาศึกษาณสถานที่นี้มิใช่เพื่อลาภสักการะ ถ้ามุ่งลาภสักการะก็ควรไปสู่ที่อื่น และขอให้ไตร่ตรองตกลงใจให้ดีว่า จะไม่ยอมเป็นทาสของความอยากได้ จะไม่ยอมทำลายปฏิปทาของสมณะ ต่อเมื่อแน่ใจว่ามีอัธยาศัยสูงพอที่จะเข้ามาศึกษา เพื่อชำระจิตใจให้สะอาด แล้วช่วยกันเผยแผ่หลักธรรมแห่งความสงบใจไปในกลุ่มชนจริงจังแล้ว จึงค่อยตกลงใจอยู่เพื่อศึกษาและปฏิบัติต่อไป ข้อที่ 2 การเข้าศึกษาในที่นี้มิใช่เพื่อเกียรติยศชื่อเสียงมิใช่เพื่อมีผู้ยกย่องเทิดทูน เพราะถ้าตั้งความประสงค์ไว้ดังนั้น ก็ชื่อว่าเข้าใจผิดในหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนาที่สอนมิให้หลงไหลทะเยอทะยานในความมีหน้ามีตาในชื่อเสียงเกียรติยศ ข้อที่ 3 จะต้องมีความอดทน ถ้าอาหารเครื่องนุ่งห่มหรือที่อยู่อาศัยไม่เป็นที่สะดวกสบาย จะต้องทำตนให้เลี้ยงง่าย มีความเป็นอยู่ง่าย ไม่ต้องฟุ่มเฟือยก็อยู่ได้ ดังนี้จึงค่อยปลงใจเพื่อที่จะอยู่ต่อไป ประการที่ 4 จะต้องไม่เป็นผู้สะสมข้าวของต่างๆ ให้มีเพียงบริขารที่จำเป็นไว้อาศัยใช้สอย เพื่อไม่ต้องเป็นกังวลห่วงใยทรัพย์สมบัติ จะไปไหนก็ไปได้ทันทีไม่ติดที่อยู่ ประการที่ 5 จะต้องเป็นผู้ปรารถนาความเพียร ไม่เกียจคร้าน ความเพียรในที่นี้คือความพยายามอบรมจิตให้เป็นสมาธิ อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นตามธรรมที่อาจารย์จะสั่งสอนและกำหนดให้ปฏิบัติ รวมความว่าจะต้องตัดปริโภทหรือความกังวล10ประการ ตัดความทะเยอทะยานอยาก ความโลภในลาภสักการะชื่อเสียง ต้องเป็นคนเลี้ยงง่าย เป็นคนอยู่ง่ายไม่สะสมข้าวของ และมีความเพียรไม่เกียจคร้าน จึงได้รับอนุญาตให้เข้าศึกษาในสำนักศึกษาชั้นสูงทางพระพุทธศาสนาประจำกรุงพันธุมดีนี้ เสนาบดีหันมาพูดกับอัฏฐานิรัตว่า เพียงแต่ข้อกำหนดเบื้องต้นในการเข้าศึกษา เราก็เห็นว่าท่านผู้ตกลงใจสู่สถานศึกษานี้เป็นผู้มีคุณธรรมอันควรแก่คารวะยิ่งแล้ว ถ้าท่านได้ศึกษาจนสำเร็จผลที่มุ่งหมายก็ไม่ต้องสงสัยว่าจะเป็นประโยชน์แก่โลกสักเพียงไร ข้าแต่ท่านเสนาผลดีนี้เกิดมาจากการที่พระราชาพระองค์กรทรงมีพระราชประสงค์ว่าสถานศึกษาณเมืองนาลันทานั้นรุ่งเรืองและมากด้วยภิกษุสามเณรผู้เข้าศึกษานับจำนวนหมื่น แต่เป็นการศึกษาหนักในแนวความคิดความเห็นและหลักธรรม รวมทั้งมติของลัทธินิกายต่างๆยังมีเวลาให้สิ้นไปด้วยการเล่าเรียนตำรับตำราที่แต่งขึ้นใหม่อยู่เรื่อยๆซึ่งก็เป็นที่แน่นอนว่าจะยิ่งห่างไกลจากคำสอนดั้งเดิมทางพระพุทธศาสนามากขึ้นทุกที ทำอย่างไร เราจะตั้งสถานศึกษาที่หนักไปในทางภาคปฏิบัติ เพื่อเป็นพยานแห่งคำสั่งสอนของสมเด็จพระบรมศาสดาว่าสามารถนำมาดำเนินตามให้เกิดผลดีได้จริงๆนานไปเบื้องหน้าคนจะกล่าวถึงเรื่องมรรคผลนิพพานในฐานะเป็นของสุดเอื้อมหรือนอกพ้นวิสัยของมนุษย์ และถ้าเรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นเพียงสำนวนโวหารสำหรับพูดคุยไปมา ซึ่งไม่มีพยานในทางปฏิบัติแล้วก็นับได้ว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจ ควรจะได้ช่วยกันแก้ไขส่งเสริมภาคปฏิบัตินั้นขึ้น อันหนึ่งลำพังพระราชประสงค์อย่างเดียวก็ยากที่จะมีอะไรสำเร็จขึ้นมาได้ เผอิญท่านพระธรรมรักขิตเถระ ได้ช่วยรับภาระจัดการการศึกษาชั้นสูงในภาคปฏิบัตินี้เราจึงได้เห็นสภาพที่น่าชื่นใจน่าเลื่อมใสศรัทธาอยู่ในขณะนี้ทั้งการอุปถัมภ์บำรุงก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองมากเพราะท่านมีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆไม่เรียกร้องต้องการอะไรเป็นพิเศษจึงนับว่าเป็นลาภของพวกเราชาวพันธุมดีที่ได้มีโอกาสทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในสมัยของพวกเรา เสนาบดีหันไปประนมมือถวายนมัสการท่านพระธรรมรักขิตเถระขอทราบจำนวนภิกษุสามเณรที่พากันมาศึกษาในสำนักปฏิบัตินี้ว่ามีสักเท่าไร เมื่อทราบว่ามีจำนวนถึง 2,000 รูปก็อุทานด้วยความแปลกใจ ที่มิได้เห็นความขวักไขว่สับสนของท่านเหล่านั้นเลย ภิกษุสามเณรเหล่านี้เป็นชาวโสวรรณะเมืองต่างๆกว่าครึ่งนอกจากนั้นก็จาริกมาแต่แคว้นอวันตีบ้างจากชนบทอื่นไกลโพ้นบ้างรวมทั้งหลายรูปจากเมืองนาลันทาด้วย ความประสงค์ของท่านธรรมรักขิตตเถระ มีอยู่ว่า เมื่อภิกษุสามเณรเหล่านี้ศึกษาภาคปฏิบัติสำเร็จแล้วจะมีความรู้ภาคปริยัติพอสมควร เพราะในขณะศึกษาภาคปฏิบัตินั้นได้จัดให้มีการศึกษาภาคปริยัติปนอยู่ด้วย และกำหนดว่าจะส่งให้ไปอยู่ประจำทุกตำบลบ้านในแคว้นโสวรรณะ แต่มิให้อยู่ปะปนคุกคีใกล้ชิดกันเกินไป เพียงแต่ให้ไปมาติดต่อกันได้สะดวกเพื่อเป็นหลักในการสั่งสอนอบรม และจะมีกำหนดให้จาริกเคลื่อนย้ายไม่อยู่ประจำที่นานเกินไป ประมาณว่าไม่เกิน2 ปีจะให้ย้ายสับเปลี่ยนกันครั้งหนึ่ง ท่านเหล่านี้ไม่มีปัญหาว่าจะให้ย้ายไปอยู่ที่ไหนไม่ได้ ท่านที่อยู่ในแหล่งเจริญเช่นกรุงพันธุมดีแล้ว ต่างว่าจะให้ไปอยู่ในที่กันดารที่สุดทางชายแดนท่านก็ไม่รู้สึกว่าการย้ายไปนั้นทำให้ตกต่ำลงประการไร เพราะปณิธานอันตั้งไว้แต่เดิมนั้นมั่นคงอยู่แล้วว่าจะไม่เห็นแก่ลาภสักการะหรือชื่อเสียงจะอยู่อย่างง่ายๆไม่ต้องฟุ่มเฟือย ทั้งท่านเหล่านี้ก็เป็นที่ไว้วางใจได้ว่ามีอำนาจจิตสูงมีสมาธิสูงมีปัญญาสูงสามารถชี้แจงข้อธรรมทางพระพุทธศาสนาอันเกื้อกูลแก่การปฏิบัติได้ดียิ่ง ส่วนภิกษุสามเณรที่เดินทางมาแต่แดนอื่นถ้าประสงค์จะกลับไปบำเพ็ญประโยชน์ในชาติภูมิของตนก็จะเป็นการช่วยให้ศาสนธรรมแพร่หลายไปอย่างดียิ่ง เมื่อตัดความมักใหญ่ไฟสูงความทะเยอทะยานอยากออกเสียได้ท่านเหล่านั้นก็จะเป็นกำลังสำคัญยิ่งแห่งพระพุทธศาสนาโดยไม่มีการเรียกร้องผลประโยชน์ตอบแทนใดๆเพราะประโยชน์ที่ท่านประสงค์นั้นคือการตั้งอยู่ในศีลธรรมการมีความผาสุกสงบของมหาชนทั่วหน้ามิใช่ประโยชน์อื่นใดอันเนื่องด้วยท่านผู้สั่งสอนนั้นเลย ท่านพระธรรมรักขิตตเถระได้เดินนำเสนาและอัฏฐนิรัตรวมทั้งผู้ติดตามอื่นๆอีกดูเสนาสนะเฉพาะรูปสำหรับท่านผู้ศึกษาทั้งหลาย ผู้สงบเงียบอบรมจิตใจอยู่ภายใต้กุฏิน้อยๆนั้นในเวลากลางวันและออกมาเดินจงกรมในเวลาบ่ายณที่ซึ่งจัดไว้ ครั้นในเวลาเย็นก็มีการประชุมกันเป็นกลุ่มๆที่โคลนไม้ มีภิกษุผู้เชี่ยวชาญทางปริยัติธรรมกล่าวชี้แจงและเปิดโอกาสให้มีการซักไซ้ไต่ถามพอสมควร พอเวลาค่ำก็มีการสั่งสอนภาคปฏิบัติในการกำหนดอารมณ์สมาธิอบรมปัญญาหรือที่เรียกว่าวิปัสสนาตามความเหมาะสมแก่กลุ่มผู้ปฏิบัติ นอกจากนั้นยังมีกลุ่มผู้ปฏิบัติที่ไม่ต้องการฟังการอบรมก็มี ท่านเหล่านี้ผ่านขั้นต้นมาแล้วจึงยังเวลาส่วนใหญ่ให้ล่วงไปด้วยการอบรมสมถะหรือวิปัสสนาตามลำพัง เสนาบดีปรารภว่าเพียงเดินมาเห็นสำนักปฏิบัติอบรมจิตใจเช่นนี้ ความรุ่มร้อนกระวนกระวายในจิตยังสงบได้พอสมควร ทำให้เกิดความเยือกเย็นชุ่มชื่นและเลื่อมใสในสันติธรรมของสมเด็จพระบรมศาสดาถ้าได้มาพักบริเวณนี้ด้วยคงจะมีความสุขมากทีเดียว ขณะนั้นดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วบริเวณป่าร่มครึ้มมีแสงสว่างน้อยกว่ากลางแจ้ง เสียงจักจั่นเรไรระงมร้องชวนให้เกิดความวิเวกวังเวงเป็นอย่างยิ่ง เสนาบดีได้ขออนุญาตฟังการอบรมภาคธรรม ซึ่งท่านพระธรรมรักษ์จิตตเถระเป็นผู้กล่าวแก่ภิกษุสามเณรกลุ่มหนึ่งผู้นั่งเหนือสันถัดคือเครื่องปูนั่งณลานโคนไม้ วันนั้นท่านพระเถระปรารภถึงอุปสมานุสติ คือการตั้งสติระลึกถึงความสงบระงับซึ่งโดยตรงได้แก่การระลึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ท่านเริ่มต้นด้วยชี้แจงความหมายทางปริยัติว่าการระลึกถึงอุปสมะหรือความสงบนี้ในทางแบบแผนตำราท่านสอนให้ทำความเข้าใจในพระพุทธภาษิตที่ว่า บรรดาธรรมที่ปัจจัยปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่งวิราคะธรรมคือธรรมที่ไม่ติดไม่กำหนัดยินดีอันได้แก่พระนิพพานอันเป็นธรรมสงบระงับนับเป็นยอดเยี่ยม แล้วก็ให้เพ่งถึงคุณแห่งพระนิพพานนั้นแต่ในทางปฏิบัติบุคคลจะรู้จักความสงบชั้นสูงไม่ได้ดีถ้ายังไม่รู้จักความสงบชั้นต่ำก่อนเพราะฉะนั้นเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รู้จักรสของความสงบตั้งแต่อย่างต่ำไปก่อนขอให้ท่านทั้งหลายนั่งขัดสมาธิสำรวมตาหูเป็นอันดีแล้วหลับตากำหนดว่า บัดนี้มีความสงบอยู่ในใจของเราขอให้นึกอยู่อย่างนี้สักครู่หนึ่ง แล้วจงกำหนดว่าบัดนี้มีความสงบอยู่ทั่วตัวเราทั่วร่างกายและจิตใจ นึกอยู่อย่างนี้แล้วนึกต่อไปอีกว่าบัดนี้ความสงบมีอยู่ที่ตัวเราและในบริเวณนี้ แล้วนึกขยายความสงบให้กว้างออกไปทั่วป่านี้ทั่วกรุงพันธุมดีทั่วแคว้นโสวรรณะและกว้างออกไปจนทั่วโลกและกว้างออกไปไม่มีขอบเขตจำกัด ว่ามีแต่ความสงบระงับทุกทิศทาง พระเถระนำกล่าวด้วยสำเนียงเนิบๆแผ่วเบาพอได้ยินกันทั่ว เป็นการนำทางให้ท่านเหล่านั้นส่งใจไปตามข้อแนะที่ให้คิดถึงความสงบแผ่กว้างออกไป เมื่อรู้สึกว่าจิตใจของท่านเหล่านั้นดื่มด่ำในความสงบดีแล้ว ท่านก็เริ่มกล่าวนำอีกให้ส่งใจจากความสงบที่แผ่ออกไปทั่วไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ ให้ส่งใจจากความสงบที่แผ่หลายทั่วไปไม่มีขอบเขตจำกัดนั้นมาสู่เขตจำกัดต่อไป คือความสงบแม้จะมีอยู่ทั่วไปแต่จะเพ่งเฉพาะความสงบในโลกในแคว้นโสวรรณะในกรุงพันธุมดีในป่านี้ในบริเวณนี้ในร่างกายและจิตใจแล้วก็ให้เฉพาะในจิตใจของเรา เมื่อเพ่งอย่างนี้แล้วก็เลิกเอาใจใส่กับร่างกายจิตใจเลิกเอาใจใส่กับสถานที่คงเพ่งอยู่ที่ความสงบนั้นเองด้วยมีสติสัมปชัญญะ ป่านั้นเงียบสงัด เสียงนำของพระเถระแม้จะไม่ดังมากแต่ก็ได้ยินชัดเจนดี ทุกท่านนิ่งสงบส่งใจไปตามคำแนะนำของพระเถระ แม้ถอนหายใจของใครในที่นั้นก็เกือบไม่ได้ยินรู้สึกว่าทุกท่านกำลังมีความสุขสงบในอุปสมานุสตินั้น จนเวลาล่วงไปนานพระเถระจึงให้อานัตสัญญาณยุติการอบรม รู้สึกว่ามีหลายท่านเสียดายไม่อยากจากไปที่นั้น เสนาบดีและอัฏฐานิรัตน์พร้อมด้วยผู้ติดตามอื่นๆก้มลงกราบพระเถระแล้วกล่าวคำอำลากลับสู่กรุงพันธุมดีด้วยความรู้สึกเหมือนได้ดื่มทิพยวารีอันรอคอยมานานหลังจากที่ต้องเหน็ดเหนื่อยอ่อนใจกับความยุ่งยากของการงานวันแล้ววันเล่าตลอดมา ราตรีนั้นมืดครึ้มเพราะเป็นราตรีกาลปักษ์แต่ในจิตใจของผู้เดินทางกลับเต็มไปด้วยแสงสว่างสดชื่นและชื่นบาน